หลักสูตรผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงทำให้เราเปิดกว้างในทัศนคติต่อการมองภาพโลกใบนี้ เราได้มองตั้งแต่ระบบฐานรากนะคะ มาจนกระทั่งระดับประเทศ แล้วก็มองมหภาคไปถึงระดับโลกเลยนะคะ เพื่อปรับตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจยุคปัจจุบันในฐานะนักธุรกิจคนหนึ่ง เราจำเป็นต้องเดินก้าวไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจ หลักสูตรนี้มีเรื่องราวที่ทันสมัยจำเป็นต่อการพัฒนาธุรกิจ มีหลักการที่ทำให้เรามองเห็นว่าการเดินไปข้างหน้าคนเดียวนั้นเนี่ยจะเดินไปไม่ได้ไกล แต่ถ้าเราเดินไปด้วยกัน เราจะเดินไปได้ไกลกว่า และนี่ก็คงจะเป็นการทำธุรกิจที่ทำให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าไปด้วยกัน แล้วเมื่อก้าวไปด้วยกันนั้นความเข้มแข็งจะเกิดตั้งแต่เนื้อในตน แล้วก็ในเครือข่ายที่เราอยู่ด้วยกันค่ะ ตอนที่เราเจอทางตัน ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนดี จะหันซ้ายหรือหันขวานะคะการเข้ามาอยู่ในโครงการอบรมใดหนึ่งนั้นเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้เราบางทีได้คำตอบดีๆก้าวต่อไปข้างหน้าได้ค่ะ มีโอกาสได้มาเรียน LFC หรือโครงการผู้นำนำการเปลี่ยนแปลงนั้นทำให้เปิดโลกทัศน์ มีทัศนคติที่กว้างขวางขึ้นเยอะมากนะคะ ได้เรียนรู้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากในลักษณะจุลภาค ได้กลับมามองตัวเองในธุรกิจเล็กๆ เอส เอ็ม อี ของเรา และก็ยังได้มองในลักษณะของมหภาค ทั้งในระดับประเทศไทย แล้วก็ในระดับโลกด้วยค่ะ ทำให้เราปิ้งปิ้งปิ้งไอเดียมากมายนะคะ ที่จะนำกลับมาใช้ทั้งพัฒนาตัวเอง พัฒนาธุรกิจของเรา แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงการมองของระดับสังคมของเรา